You will never walk alone เดินไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลสนับสนุนช่องง่ายๆแค่ซื้อสินค้าลิเวอร์พูลที่ปักหมุดเอาไว้ทุกการซื้อคือกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์คุณภาพขอบคุณที่รักกัน สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลุดฟานนิสเตลรอยยกลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ลุดฟานนิสเตลรอยนะครับชื่นชมลิเวอร์พูลพร้อมยอมรับถึงความพ่ายแพ้แต่ก็ไม่ย่อท้อ ลุดฟานนิสเตลรอยนะครับประเมินโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ หลังจากที่พ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลสามประตูต่อหนึ่งที่แอนฟิลด์ลุดฟานนิสเตลรอยผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ก็มาชื่นชมผลงานอันยอดเยี่ยมของหงส์แดงพร้อมยอมรับความพ่ายแพ้และมองหาโอกาสในการพัฒนาทีมต่อไปนะครับ แม้จะต้องผิดหวังกับผลการแข่งขันแต่รุดฟานนิสเตลรอยก็ยังคงประทับใจในฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งความมั่นคงและความแข็งแกร่งของทีมซึ่งทำให้พวกเขามีโอกาสสูงมากที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้และยอมรับว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลน่าจะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ คุณไม่มีทางรู้ได้ว่าในพรีเมียร์ลีกมีเรื่องเกิดขึ้นมากมายฟานนิสเตลรอยกล่าวในรายการ Amazon Prime แต่ถ้าดูจากทีมนี้แล้วพวกเขามีความมั่นคงมากแค่ไหนและมีผู้เล่นในทีมจำนวนมากแค่ไหนพวกเขามีโอกาสที่ดีที่จะคว้าแชมป์ อย่างไรก็ตามฟานนิสเตลรอยยืนยันว่าเลสเตอร์จะไม่ยอมแพ้และจะยังคงพัฒนาฝีเท้าต่อไปขึ้นอยู่กับเราที่จะพัฒนาและสร้างแผนการเล่นสำหรับฝ่ายตรงข้ามทุกคนต่อไปรุดฟานนิสเตลรอยกล่าวแผนการเล่นมีอยู่แล้วนักเตะรู้ว่าต้องทำอะไรและลงมือทำตามแต่ในวันนี้คือวันที่ทำได้มากที่สุดแอนฟิลด์ไม่ใช่สถานที่ที่เราเก็บคะแนนได้ตามปกติแต่สำหรับการพัฒนาของเราเราต้องทำมันเพราะจำเป็นต้องเก็บคะแนนในเกมนี้เลสเตอร์ซิตี้มีโอกาสยิงเข้ากรอบเพียงแค่ครั้งเดียวแต่ก็สามารถขึ้นนำไปก่อนได้จากจังหวะเล่นเกมสวนกลับฟานนิสเตลรอยยอมรับว่าทีมของพวกเขานั้นพลาดโอกาสที่จะทำประตูเพิ่มและสุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ไปด้วยประตูสุดสวยของโกดี้กัปโปและเคอร์ติสโจนส์เมื่อคุณรู้ว่าคุณมาที่นี่คุณต้องการออกสตาร์ทแบบที่เราต้องการฟานนิสเตลรอยกล่าวเรารู้ว่าเราต้องเล่นอย่างรัดกุมและเล่นเกมรับให้ดีซึ่งเราก็ทำได้แล้วเราก็ได้พัก สองสาม ครั้งเราอยู่ในเกมมาเป็นเวลานานและเมื่อเรานำอยู่ หนึ่งศูนย์ เรามีโอกาสทำประตูเพิ่มจากแพทสันดาก้าซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม ฟานนิสเตลรอยยังชี้เห็นถึงจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้ด้วยคือจังหวะที่ลิเวอร์พูลตีเสมอได้จากโคดี้กัปโปแม้จะพ่ายแพ้เกมนี้นะครับแต่ลุดฟานนิสเตลรอยยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเลสเตอร์ซิตี้ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเพื่อที่จะสามารถแข่งขันกับทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกได้อย่างสมศักดิ์ศรีนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นผู้แพ้ที่ให้เกียรติทีมชนะนะครับสุดยอดจริงๆสำหรับรุดฟานนิสเตลรอย แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นกรณีตัวอย่างสล็อตไม่ประมาทแมนลิเวอร์พูลยังร้อนแรง ยังเหลืออีกหลายนัด อาร์เนอร์สล็อตนะครับกุนซือลิเวอร์พูลระบุยังไม่ประมาทกับเรื่องการลุ้นแชมป์ลีกเพราะสถานการณ์สามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆเหมือนที่แมนซิตี้เจอในช่วงที่ผ่านมา อาร์เนอร์สล็อตกับเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลกล่าวว่ายังไม่ตายใจกับสถานการณ์การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่อย่างใดแม้ล่าสุดจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะเลสเตอร์ซิตี้สามประตูต่อหนึ่งได้ก็ตาม เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูนำไปก่อนแต่สุดท้ายลิเวอร์พูลก็มารัวทีเดียวสามลูกลวดจนทำให้ลิเวอร์พูลเก็บเพิ่มไปเป็นสี่สิบสองคะแนนจากการลงเล่นสิบเจ็ดเกมนำหน้าเชลซีทีมอันดับที่สองอยู่เจ็ดแต้มแถมทางหงส์แดงยังลงเล่นน้อยกว่าหนึ่งเกมอีกด้วย และต่อให้อาร์เซนอลเอาชนะอิปสวิชทาวน์ในวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนี้ได้ไอ้ปืนใหญ่ก็ยังตามหลังจ่าฝูงอยู่หกแต้มด้วยกัน ทั้งนี้นะครับในงานแถลงข่าวหลังจบเกมก็มีนักข่าวถามสล็อตว่าตอนนี้มันถือว่าแชมป์อยู่ในมือของลิเวอร์พูลครั้งหนึ่งแล้วหรือไม่ซึ่งกุนซือชาวดัตช์ก็ตอบว่าถ้าคุณอยู่ในวงการนี้มานานเท่ากับนักเตะเหล่านี้หรือผมแล้วนะคุณก็คงจะรู้ดีว่าคุณจะมองแบบนั้นไม่ได้เมื่อมันยังเหลือเกมให้ลงเล่นอีกตั้งยี่สิบเกมมันยังมีความท้าทายอีกหลายอย่างรอเราอยู่ เมื่อราวสองเดือนก่อนเราตามหลังซิตี้อยู่หนึ่งแต้มแล้วดูสิพวกเขาซิตี้เจออะไรบ้างทั้งในเรื่องอาการบาดเจ็บการโชคร้ายนิดหน่อยและเรื่องโทษแบน เรื่องเหล่านั้นสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกทีม มันยังเร็วเกินไปที่เราจะฉลองกันแต่นั่นว่ามันเป็นเรื่องดีสำหรับเราที่กำลังทำผลงานได้ดีแบบนี้เรารู้ว่าเรามีดีพอที่จะทำผลงานที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ได้แต่ผมไม่คิดว่ามันมีเกมไหนเลยที่เราชนะแบบง่ายๆอย่างเกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เรามีโอกาสที่จะชนะได้แบบสบายๆแต่เราก็เสียสองประตูจนทำให้สกอร์จบลงห้าประตูต่อสามสิ่งนั้นเป็นการแสดงเห็นว่าขนาดมีนักเตะให้ได้ใช้งานครบทุกคนมันก็ยังเป็นเรื่องยากที่จะเก็บชัยชนะได้เลยดังนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยว่ามันจะหนักมากแค่ไหนถ้าหากในช่วงหนึ่งระหว่างฤดูกาลนั้นมีนักเตะของเราที่รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนด้วยเหตุผลนี้เราเลยต้องมองกันไปแบบนัดต่อนัดการชนะได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแน่นอนว่าผมรู้สึกว่าเราสมควรเป็นผู้ชนะในเกมนี้แต่ตอนพบกับฟูลแลมและนอตติงแฮมฟอเรสต์ผมก็เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันซึ่งเสมอในเกมพบกับฟูลแลมและแพ้ตอนเจอฟอเรสต์ดังนั้นในพรีเมียร์ลีกคุณก็เลยต้องทำงานให้หนักอยู่เสมอเรารู้ดีว่าตอนนี้อันดับตารางคะแนนมันเป็นยังไงแต่เราก็เข้าใจด้วยว่ามันยังเหลือเกมให้ลงเล่นอีกหลายนัด ดูกันไปทีละนัดซาลาห์เตือนลิเวอร์พูลอย่าเพิ่งเหลิงมีบทเรียนแล้วโมเมดซาลาห์ครับระบุขุนพลหงส์แดงลิเวอร์พูลยังไม่ควรคึกคะนองกันเกินไปกับสถานการณ์ในตอนนี้พร้อมบอกว่าอยากพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้สุดๆนะครับโมเมดซาลาห์นะครับดาวยิงลิเวอร์พูลกล่าวว่าทีมของตนยังไม่ควรที่จะหลงระเริงกันเกินไปหลังจากล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ สามหนึ่ง จนทำให้ทิ้งห่างเชลซีทีมอันดับที่สองเพิ่มไปเป็นเจ็ดคะแนนแถมแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกม ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะลงสนามนั้นนะครับเชลซีบุกไปแพ้ฟูลแลมในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์นอกจากจะทิ้งห่างสิงห์บลูเยอะพอสมควรแล้วนั้นหงแดงก็ยังคงแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมอีกด้วยขณะที่แมนซิตี้ทีมที่เคยถูกมองว่าจะขับเคี่ยวลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลได้อย่างสูสีที่สุดก็ยังคงเล่นได้อย่างย่ำแย่ต่อเนื่อง หลังจากโดนถามถึงสถานการณ์ณตอนนี้กับซีซั่น สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า ที่ลิเวอร์พูลเคยนำแมนซิตี้ถึงสิบแต้มแต่สุดท้ายเป็นเรือใบสีฟ้าที่ได้แชมป์ไปครอบครองแล้วนั้นซาลาห์ก็ตอบว่ามันให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากครั้งนั้นอยู่แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องทำงานกันแบบถ่อมเนื้อถ่อมตัวกันต่อไปนี่เป็นฤดูกาลที่พิเศษมากๆก็หวังว่าเราจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะ ผมใฝ่ฝันที่จะทำแบบนั้นให้ได้ในการเล่นกับสโมสรแห่งนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่ทีมได้รับชัยชนะหวังว่าเราจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแน่นอนว่าตอนนี้สถานการณ์มันยอดเยี่ยมสุดๆแต่เราก็ต้องให้ความสำคัญกันแบบเกมต่อเกมและหวังว่าเราจะทำแบบนั้นได้ต่อไป อาร์เนอร์สล็อตเผยเคล็ดลับพลิกฟอร์มโคดี้กัปโปพร้อมชมซาร่าจอมถล่มประตู อาร์เนอร์สล็อตนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาเปิดเผยเบื้องหลังการกลับมาชมฟอร์มเก่งของโคดี้กัปโปปีกชาวดัตช์หลังจากที่เจ้าตัวถูกยกกลับไปเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายที่ถนัดจนสามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ สามหนึ่ง เมื่อวันบ็อกซิ่งเดย์ที่ผ่านมานะครับ กัปโปโชว์ฟอร์มเด่นด้วยการอาซิสต์ให้กับโมซาลาห์ทำประตูชัยในช่วงท้ายเกมพร้อมกับทำสถิติยิงไปแล้วสิบประตูในฤดูกาลนี้สล็อตได้อธิบายถึงการปรับเปลี่ยนแท็กติกในแนวรุกที่แตกต่างจากยุคของเจอร์เก้นคล็อปซึ่งส่งผลให้กัปโปสามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้อย่างเต็มที่ ความแตกต่างหลักๆก็คือการจัดวางตำแหน่งของสามประสานในแนวรุกสล็อตกล่าวว่าผมต้องการให้ปีกทั้งสองข้างของเรายืนริมเส้นมากขึ้นเพื่อสร้างโอกาสในการดวลตัวต่อตัวซึ่งโคดี้ก็ทำได้ดีมากเช่นเดียวกับลูโซลุยดิอาร์ตที่เล่นได้ดีเมื่ออยู่ทางซ้ายแต่ลูโซก็สามารถเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าได้เช่นกันอย่างที่เขาเคยทำได้ดีในเกมพบกับสเปอร์ตอนนี้เรามีตัวเลือกมากมายในแนวรุกซึ่งเป็นเรื่องที่ดี นอกจากนี้แล้วนะครับสล็อตยังได้กล่าวชื่นชมโมเมดซาลาห์ที่ยิงประตูที่สิบเก้าของตัวเองในฤดูกาลนี้โดยยกย่องว่าเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมและเชื่อมั่นว่ากองหน้าทุกคนของทีมจะยังคงทำงานได้ดีต่อไป ประตูของโมนั่นยอดเยี่ยมมากคล้ายกับประตูแรกของโคดี้ สล็อตกล่าวก่อนหน้านี้โมก็เกือบทำประตูได้แบบเดียวกันแล้วแต่ลูกนั้นชนคานผมเชื่อว่าถ้ากองหน้าของเราไม่ว่าจะเป็นโคดี้ลูโซดีเอโกโชตาดาวิเนสหรือโมซาร่าสามารถหาพื้นที่ในการทำประตูได้พวกเขาก็จะยิงประตูได้อย่างแน่นอนสรุปประเด็นสำคัญนะครับสล็อตปรับเทคนิคแนวรุกให้ปีกยืนริมเส้นมากขึ้นเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับกัปโปได้เล่นอย่างเต็มประสิทธิภาพกัปโปโชว์ความเด่นแอสซิสต์ให้กับซาร่าทำประตูชัยส่วนสล็อตชื่นชมซาร่าที่ยิงประตูที่สิบเก้าในฤดูกาลนี้ทุกรายการสล็อตมั่นใจศักยภาพของกองหน้าทุกคนภายในทีมจากผลงานอันยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้คงต้องจับตามองกันต่อไปว่าแท็กติกของสล็อตจะพาทีมหงส์แดงไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ อาร์เนอร์สล็อตเปิดเผยนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปเตือนเรื่องอากาศไม่ใช่แท็กติกก่อนรับไม้ต่อคุมลิเวอร์พูล อาร์เนอร์สล็อตนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนปัจจุบันได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับคำเตือนที่เขาได้รับจากเจอร์เก้นคล็อปอดีตกุนซือหงส์แดงก่อนที่จะเข้ามารับตำแหน่งโดยสล็อตกล่าวว่าเจอร์เก้นคล็อปไม่ได้เตือนเขาเกี่ยวกับเรื่องแท็กติกการเล่นหรือความกดดันในการคุมทีมยักษ์ใหญ่แห่งนี้แต่กลับเป็นเรื่องสภาพอากาศของเมืองลิเวอร์พูล เจอร์เก้นคล็อปได้บอกกับสล็อตว่าเมืองท่าแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องอากาศหนาวเย็นและฝนตกชุกซึ่งแตกต่างจากเนเธอร์แลนด์บ้านเกิดของสล็อตอย่างสิ้นเชิงแต่สล็อตก็ยอมรับว่าจนถึงณตอนนี้ก็ยังโชคดีที่ได้เจอแต่แสงแดดทั้งในเรื่องของผลงานในสนามและสภาพอากาศ นอกจากนี้แล้วนะครับสล็อตยังพูดถึงความท้าทายในการปรับตัวเข้ากับตารางการแข่งขันที่อัดแน่นในช่วงเทศกาลคริสต์มาสซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่คุ้นเคยจากประสบการณ์การคุมทีมในเนเธอร์แลนด์โดยเขายอมรับว่าแทบจะลืมไปเลยว่าตอนนี้เป็นช่วงคริสต์มาสเพราะต้องโฟกัสไปที่การเตรียมทีมสำหรับเกมการแข่งขันในทุกๆนัดอย่างไรก็ตามสล็อตก็ไม่ได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับการเจอกับรุดฟานนิสเตลรอยอดีตโค้ชทีมพีวีไฮเฟนที่เป็นเพื่อนกันในลีกฮอลแลนด์ที่ปัจจุบันรับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมเลสเตอร์โดยสล็อตมองว่ารุดฟานนิสเตลรอยรู้จักสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลเป็นอย่างดีแต่คุณภาพนักเตะหงส์แดงโดยเฉพาะโมซาลาห์จะเป็นบททดสอบที่ยากสำหรับเลสเตอร์อย่างแน่นอน จากบทสัมภาษณ์นี้แสดงให้เห็นว่าสล็อตกำลังปรับตัวเข้ากับชีวิตในอังกฤษและบทบาทผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดีเขาพร้อมรับมือกับทุกความท้าทายไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศที่แปรปรวนหรือตารางแข่งขันที่อัดแน่นและที่สำคัญที่สุดเขาพร้อมที่จะนำหงส์แดงสู่ความสำเร็จต่อไป พรีเมียร์ลีกแจ้งละเอียดเหตุ วี อาร์ เช็คสองประตูลิเวอร์พูลนานกว่าปกติในเกมเฉือนเลสเตอร์ พรีเมียร์ลีกได้ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการเพื่อชี้แจงกระบวนการตัดสินของผู้ตัดสินและ วี อาร์ เกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญสองครั้งในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ สามหนึ่ง เมื่อค่ำคืนวันบ็อกซิ่งเดย์ เหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นในนาทีที่ สี่สิบเก้า หลังจากเคอร์ติส โจนส์กองกลางที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกครบ หนึ่งร้อย เกมซัดประตูกับลิเวอร์พูลขึ้นนำ สองหนึ่ง โดยเป็นจังหวะเคอร์ติส โจนแปบอลจากลูกครอสของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์เข้าประตูไปตุงตะข่ายอย่างไรก็ตามประตูนี้ต้องใช้เวลาตรวจสอบจาก วี อาร์ นานปกติโดยมีการพิจารณาถึงสองประเด็นหลักคือจังหวะล้ำหน้าซึ่งอาจเกิดขึ้นได้สองครั้งในระหว่างการขึ้นเกมและจังหวะแฮนด์บอลของเคอร์ติส โจนแต่หลังจากการตรวจสอบอย่างละเอียด วี เอ อาร์ ก็ตัดสินว่าไม่มีจังหวะใดเป็นการฟาวล์และยืนยันประตูดังกล่าวว่าเป็นประตูที่ถูกต้อง พรีเมียร์ลีกได้อธิบายถึงการตัดสินผ่านบัญชีแมตช์เซ็นทรัลบน X Twitter โดยระบุว่าการตัดสินของผู้ตัดสินในสนามให้เป็นประตูได้รับการตรวจสอบและยืนยันโดย วี เอ อาร์ เนื่องจากโมเมดซาลาห์อยู่ในตำแหน่งออนไซด์ระหว่างการขึ้นเกมโดยจังหวะดังกล่าวซาลาห์เป็นคนรับบอลก่อนจ่ายต่อให้กับแม็กอลิสเตอร์ซึ่งเป็นคนแอสซิสต์ให้กับเคอร์ติส โจนทำประตูที่สามของตัวเองในฤดูกาลนี้ ทำมาไม่นานเกิดเหตุการณ์ที่ต้องใช้ วี เอ อาร์ ตรวจสอบอีกครั้งเมื่อโคดิเกโปยิงประตูที่ดูเหมือนจะเป็นประตูที่สามของลิเวอร์พูลแต่ผู้ตัดสินยกธงเป็นลูกล้ำหน้าและหลังจากการตรวจสอบ วี เอ อาร์ ที่ยาวนานถึงสามนาทีกับอีกสิบสี่วินาทีก็ยืนยันการตัดสินใจของผู้ช่วยผู้ตัดสินจังหวะนี้ซาร่ามีส่วนร่วมกับเกมรุกอีกครั้งโดยเขาจ่ายบอลให้กับดาวินนูเยสซึ่งอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าก่อนที่นูเยสจะจ่ายต่อให้กับกัปโปซึ่งอยู่ในตำแหน่งออนไซด์ทำประตูเข้าไปพรีเมียร์ลีกอธิบายถึงการตัดสินใจครั้งนี้ผ่านแมตช์เซ็นทรัลว่าการตัดสินของผู้ตัดสินที่ไม่ให้เป็นประตูได้รับการตรวจสอบและยืนยันโดย วี เอ อาร์ เนื่องจากนูนเยสอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าระหว่างการขึ้นเกมแม้จะพลาดโอกาสได้ประตูที่สามจากจังหวะนี้แต่สุดท้ายลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูที่สามจากการยิงสุดสวยของโมซาลาห์ปิดท้ายชัยชนะเหนือเลสเตอร์ซิตี้ สามหนึ่ง โดยก่อนนี้กัปโปเป็นคนทำประตูแรกให้กับลิเวอร์พูลในครึ่งแรกส่วนเลสเตอร์ได้ประตูจากจอร์แดนอายิว ชัยชนะด้านนี้ประกอบกับการที่เชลซีพลาดท่าแพ้กับฟูลแลมทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกโดยมีคะแนนนำห่างเจ็ดคะแนนและแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกม นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ